สวัสดีครับวันนี้เรากลับมากับ รายการของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ ดีใจมากๆนะเป็นรายการใหม่ของผมเลยนะที่ผมกำลังจะทำขึ้นมานะผมก็วันนี้มาที่ episode ที่หนึ่งนะผมก็วันนี้ครับรายการของผมก็คือวันนี้ชื่อรายการว่า Nice to meet you นะครับยินดีที่ไม่รู้จักนะผม วันนี้รายการของผมนะครับมีคนทำคอนเซ็ปต์รายการจะเป็นยังไงก็ง่ายๆครับรายการนี้คือผมจะเอา วงที่ผมไม่รู้จักเนี่ยนะครับมาทำให้มันรู้จักนะครับในรายการเดียวนะ อ่าวันนี้ก็วงที่ผมจะนำมานะครับผมก็คือจริงๆรายการคอนเซ็ปต์ง่ายๆคือว่าผมจะทำการ มันจะต่างจาก React Snack Box ใช่ไหมคือ React Snack Box เนี่ยมันคือการ React เพลงใช่ไหมครับแต่ว่า อันนี้คือการที่เราเอาเอาเอาทุกอย่างของศิลปินวงนี้ที่น่าสนใจมามามา reaction อาจจะมี เอ็ม วี บ้าง แล้วก็ในคลิปอาจจะมีการ react performance ด้วยเช่นกันนะครับผมอ่านะ ก็น่าสนใจนะตรงนี้รวมถึงการปักเมนได้ได้เลยนะคือพูดพูดได้ว่าปกติผม react เนี่ยผมจะได้แค่ เอ็ม วี เดียวแล้วมันจะจบนะมันดูแล้วผ่านไปเลย แต่ว่าอันนี้เราจะ react แล้วมันก็จะ เห็นอยู่สองครั้งเพราะฉะนั้นเราจะดูว่าคนไหนน่าสนใจบ้างในในวงเนี้ยนะครับ วันนี้ครับวงที่ผมใช้คำว่ายินดีที่รู้จักไหมก็ไม่เชิง แต่ว่าเราเคยเห็นหน้าค่าตากันมาบ้างแล้วนะอ่าวงนี้ก็เป็นวงที่ผมคิดว่าเป็นวงที่ ผมรู้สึกว่าวงนี้จะรู้ตอนช่วง สองพันสิบแปด นะ ประมาณปลายๆ Gen สามเข้าเข้า Gen สี่ แล้วนะครับวันนี้วงที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจวงนี้มากนะผมรู้สึกว่ามันมีความแบบ มันมีความเอกลักษณ์ของวงอยู่เนาะทั้งที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ค่ายใหญ่มากแต่ว่าเฮ้ยน่าสนใจนะแล้วก็เป็นวงที่ผมรู้สึกว่าเพลงเขาก็ดีคือเคยแอบฟังมาแล้วนะจริงๆที่ไม่แต่คนเลยคิดว่าเฮ้ยเรา เราต้องไม่ไม่เคยฟังเพลงเขามาแต่เราฟังมาแล้วนะครับแต่ครับยินดีที่รู้จักกับ รายการของผมในวันนี้นะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เคยแอบฟังเพลงเขามาแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเพลงเขาก็ดีมากแต่วันนี้จะเอา เอ็ม วี ที่เราเราเรายังไม่ได้ไม่ได้ชมมาก่อนนะเนี่ยมามาดูแล้วก็รวมถึง performance ด้วยเช่นกันนะผมซึ่งก็ blank performance นี่ blank แน่นอนแต่ว่า เอ็ม วี เนี่ยผมจะพยายามจะเลือกเพลงที่ผมคิดว่าเออน่าสนใจในการมามาทำในรายการนี้เนาะแล้ววงนี้ก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตที่ไทยด้วยเนาะวงนี้ก็คือ ATEEZ นั่นเองนะแฟนคลับของวงนี้ก็คือ A Tiny นะครับผม อ่าผมรู้จักวงนี้ครั้งแรกตอน ผมดูซีรีส์ชื่อเรื่องว่า Imitation นะเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องวงการ K-pop เป็นเบื้องหลังของวงการ K-pop เลยแล้วก็ก็จะเอาสมาชิกของ ATEEZ นี่ไม่น่าจะหมดทุกคนมั้งแต่ว่าหลายๆคนก็ไปอยู่ในอยู่ในซีรีส์นี้ก็กระจายเป็นวงสมมุติไปอะไรเงี้ยนะครับก็มีเนาะ ก็เลยรู้จักวงนี้แต่ตอนนั้น ซึ่งจริงๆเนี่ยไอซีรีส์เรื่องเนี้ยไอคนที่เด่นในวงเนี้ยที่แบบเป็นรับบทเด่นๆพระรองก็คือคุณยุนโฮใช่ไหม นะครับถ้าใครเคยได้ดูกันเนาะอ่า แล้วก็ก็ผมก็ผมก็ชอบยุนโฮนะ แต่ว่าจริงๆอะผมแอบไปดูว่าเฮ้ยใครน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมดันประทับใจมินกิไม่รู้เนาะ โอเค แต่ว่าวันนี้ครับรายการนี้มาจากของเรา episode แรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามมาดูกันว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็เราจะเริ่มจากการ react สิ่งที่ผมไม่ได้เคย react มาก่อนเลยนั้นทั้งชีวิตยังไม่เคย react อันนี้มาคือ performance เนาะ อ่าผมเริ่มที่เพลงใหม่ของเขาเลยกันชื่อเพลงว่า อ่า BOUNCY ไหม K Hot Chili Pepper ผมจำไม่ผิดน่าชื่อเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่าผมฟังมาแล้วนะครับอ่ะโอเค เราก็ต้องทำการบ้านเราฟังมาแล้ว แต่ว่า performance เนี่ยเรายังไม่ได้เห็นเต็มๆนะก็เดี๋ยวเราจะมาดู performance นี้กันนะครับ K Hot Chili Pepper นะ BOUNCY นะครับผมมาดูนะว่าเป็นยังไง อ่า อันนี้ผมดูนะครับเป็นของ เค บี เอส นะเนี่ย กล้องมัน close up มากทุกคน ผมว่าคนซ้ายเป็นยุนโฮใช่ไหม อืม น้องซาน เรียกน้องเป็นไงนะครับที่เขาอายุเยอะผม <laughs> คือนี่ไม่อยากไม่ได้อยากพาดพิงวงอื่นนะแต่มันมีความ Stray Kids แต่เป็นแบบเวอร์ชันเขาเรียกว่า soft กว่าเออแต่คือพวกนี้มันมีเอกลักษณ์อะประมาณนั้น อืม
Slow it down, make it bouncy. 지금부터 fly. 좀 다른 spicy. 청양고추
ฮะ
If you wanna know how, I can show you right now.
อ่ะ
우리 만들지 bouncy. 우리부터 fly.
ผมชอบท่าเต้นนะเขาเวียดดิ เฮ้ยเพลงดีนะไปเล่นแบบคือผมฟังก่อนนี่ผมไม่ได้ฟังแบบจริงจังอะไรแต่ว่านี่เออเพลงดีนะเพลินดี โอ้คนนี้ใครเนี่ย หรือคุณคือมินกีหรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่นะเดี๋ยวกันผมจำหน้าจำหน้าได้แต่ว่านึกชื่อไม่ออก คืออะไรจำหน้าได้นึกชื่อไม่ออก <laughs> โอ้คนนี้คนนี้ดีคนนี้ดีคนนี้ดี ไม่หล่อเนี่ยคนนี้หล่อเดี๋ยวกัน โอ้ยซาเด้ย โอ้คนนี้ก็ดีนะ เป็น vocal เฮ้ยชอบฉากนะ ดูเขาใช้เป็นเหมือนเหมือนต่อแถวเอออย่างเงี้ยครับวนเวียนกันมาอ่า อ่า เออมาแล้วมาถึงตัวตึงแล้วคุณซาน โอ้ยซานไม่ต้องใส่ชุดอย่างก็ได้นะจริง ปลดเลยกระดุมอ่ะเอ้ย เนี่ยคนนี้คนนี้ตัวตัวท็อปวงของซานผมรู้จักนะคนนี้ คนนี้ก็ดีนะ เต้นดีนะคนนี้ อันเนี้ยคนนี้ได้เป็นยุนโฮผมเลยอ่าใช่ไหมดูผู้ดีสุดในวงแล้วเลย เออ เออท่อนนี้ดี มันทำให้มันช้าๆลงมัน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 สามารถที่จะโฟกัสที่เสียงได้นะ โอ้ เออดนตรีมันเดือดดีนะ อ่า you know ว้าว เออทุกคนนะเพลินดีนะ เพลงมันดีด้วยนะแล้วก็ผมรู้สึกว่าเออมันมันก็เพลินดีนะแล้วก็ผมรู้สึกว่าเออนะ เป็นการดู performance ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันสนุกนะมันเพลินดีนะผมชอบหลายๆฉากนะการไอฉากนั้นแหละฉากที่มันเวียนกันนะก็โอเคนะโอเคอะถ้าปักเมนเนี่ยก็ก็ก็ยังอย่างเดิมว่าผมก็ชอบพี่คนนั้นนะที่ที่เหมือนที่เขาแรปเก่งๆที่หน้าเข้าใจขึ้นมานะครับ ที่แบบว่าผมไม่ใช่มันมีพี่คนนี้ผมสีชมพูไม่ใช่คนนั้นนะผมสีดำๆอ่ะ มีคนหนึ่งอ่ะ <laughs> อธิบายไงดีกันเดี๋ยวเราต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าเขาเรียกอะไรไปไปดูอีก เอ็ม วี ไปดู เอ็ม วี แล้วกันนะว่าเฮ้ยคนไหนน่าสนใจนะครับ อ่าแต่โดยรวมผมชอบประมาณนี้นะครับดีเหมือนกันแล้วเพลงก็ดีนะคือตอนนี้ผมไม่ได้ฟังเพลงแบบจริงจังแล้วก็ผมรู้สึกว่าเพลงนี้ก็รู้สึกว่าท่าเต้นมันดีนะผมเห็นมันเป็น challenge ใน TikTok ใช่ไหมแต่ว่าอ่าตอนเนี้ยผมค้นพบว่าเออเพลงมันก็ดี นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคโอเคเลยนะแล้วก็ท่าเต้นมันแบบนี้ตึงตึงตึงขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ นะ รู้สึกไงครับคุณชเวซานนะครับคุณก็ต้องนะ หยุดนะชเวซานต้องหยุดนะผม <laughs> แต่ผมไม่ได้เป็นซานคุณคุณอย่ามาเลยผมไม่ได้เป็นซาน <laughs> ซานนะสุดยอดนะครับดีมากเลย very good นะอืม vocal ก็ดีนะ vocal ก็ดีนะครับโอเคอันนั้นคือ part แรกของเรานะครับคือ part การ react performance อ่า react performance ของวงอ่า ATEEZ นะครับกับเพลงล่าสุดเลยเนาะ BOUNCY Tears Cherry Pepper นะ โอเค part ต่อมาก็น่าจะต้องเป็นการ react เอ็ม วี นะผมซึ่งผมก็คือหลาย เอ็ม วี ของของของ ATEEZ เนี่ยผมเคยเคยรับชมไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีบางอันที่ไม่เคยรับชมเช่นกันเพราะนั้นเนี่ยผมจะพยายามจะยัด เพลงที่ผมไม่เคยรับชมเข้าไปนะผมก็ วีจะมา react กับรายการของเรานะก็คือวันนี้จะเป็น เอ็ม วี เพลงที่ชื่อว่า Guerrilla นะครับของ ATEEZ นะครับซึ่งก็ปล่อยมานานแล้วนะแต่ว่าผมเพลงนี้เพลงผมไม่สันทัดที่สุดนะผมฟังเพลงมาแล้วผมจำจำท่อนไม่ได้นะแล้วก็ เอ็ม วี ก็น่าสนใจนะครับ เอ็ม วี ของ เพลงนี้แล้วกันนะครับผมกับเพลง Guerrilla ครับมาดูว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับเราเจอพี่คนนั้นอีกหรือเปล่านะครับโอเคครับมาดูกันเลยครับ อันนี้จะน่าเป็นโลโก้ค่ายไหม ใช่ไหมนะนี่ K K Cute Entertainment ใช่ไหม ว้าว ให้ความรู้สึกมันมีความรู้สึก เอ็ม วี โบราณมากเลยมันพวก เอ็ม วี เก่าๆอ่ะแล้วสัไว้มันจะเป็นอย่างนั้นนะมาแล้ว โอ้ <laughs> คนแรกก็โดนแล้วนะ อืม อืมลำโพงแล้วไงต่อโอ้ คนนี้จะเป็นอูยองนะเมื่อกี้เห็นหน้าเพิ่งเห็นหน้าไปเมื่อกี้ใช่ไหมใช่เธอหรือเปล่า เออเพลงดีนะเนี่ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ เอ็ม วี มันมีความเป็นหนังสูงมากนะ ดูชัดเต้นสิ ว้าว เอ้ยซานนะซานเนอะซาน มาตามหาพี่คนนั้นอยู่อะ ผมหากันเขาคือคนไหน โอ้ ผมชอบท่อนนี้นะเนี่ยเพลงนี้เออโอเคเลยนะ ดีมากเลย คือจริงมันมีความเร็วและมันมีความสับอะสนุกดีไหม ใช่หรือเปล่าใช่เขาหรือเปล่า เฮ้ยคนนี้ดีคนนี้ดี คุณคนนี้ดีเดี๋ยวกัน โอ้ คนเดียวกันปะเนี่ย โอ้ เธอคือมินกีหรือเปล่า โอ้ นี่ไงใช่ vocal ในตำนานของพี่ใช่คน เดี๋ยวนะไม่ใครเนี่ยเดี๋ยวกัน โอ้ย คนนี้ดีอะเนี่ย <laughs> คุณมันถอดหน้ากากมันมันดีมากเลยเดี๋ยวเกิดมาใครเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ ดีมาดีนะเขาเขาใช้ความช้าๆแล้วเขาค่อยเข้าท่อนฮุกอะแล้วมันแบบมันมันตบเร็วเลยสนุกดีไหม อันนี้เล่นแบบภาพไปนั่นหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ เออเนี่ยคนนี้ใช่ไหมที่เป็น vocal จำได้คนนี้ใช่ไหมใช่คนนี้ไหมเมื่อกี้ที่ผมเห็นเป็น vocal โอ้ยุนโฮ เจอเจอลี่แหละ <laughs> คุณมันเพลินมากเลยเดี๋ยวกันเพลินมากเลยจริง เพลงมันดีนะ เอ็ม วี มันไปไปเรื่อยเลยนะ มันหนังเลยนะมันหนังเลย โอ้ บราโวครับ ผมต้องให้อันนี้แหละ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มันมันไม่แฟร์นะ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆนะ อ่ะยังไม่จบนะ มีต่ออีกอะ เดี๋ยวนะ เอ็ม วี นี่ผมเห็นยุนโฮเยอะมากเลยแล้วเห็นเห็นยุนโฮกับซานเนี่ยเยอะมากซานทำผมสีทองนะผมเห็นเยอะมาก เออมีเหมือนเด็กหลุดเข้ามาอ่า อืมแปลกนะเพลงนี้ไม่ล้านไม่ล้านไลค์นะเนี่ยแปลกมากเลยนะ โอเคนะครับเพลงนี้มันปล่อยเมื่อปีที่แล้วนะ จริงๆแล้วผมว่ามันก็โอเคนะคือมันดีอะครับแล้วผมก็รู้สึกว่า ไว้นะครับไว้ไว้มากแล้วก็รู้สึกว่ามันก็มันก็ดีนะ คือเพลงนี้ผมเคยฟังมาแล้วแหละแต่ว่าลืมท่อนไปแล้วแล้วผมรู้สึกว่าพอผมฟังทีนึงผมรู้สึกว่ามันมีความ energize ตัวเองมากนะ คือเพลงมันแบบมันมันมันเกกเกเกเกวิลาอะไรเงี้ยนะ มันก็ถับสับไปท่อนหนึ่งอะไรเงี้ยนะ อ่าที่แปลกมากคือผมไม่รู้ว่าคนที่ผมเห็นเนี่ยมันคือคนเดียวกันหรือเปล่ากับคนเมื่อกี้ แล้วแล้วเผลอๆถ้าเป็นคนเดียวกันอาจเป็นมินกิที่ผมเล็งไว้แต่แรกนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าดีนะดีมากเลยนะก็คิดว่าถ้าเป็นคนเดียวกันก็จะยินดีด้วยนะครับผมก็ โดยรวมนะครับก็เป็นอะไรที่ดีนะผมว่าผมผมว่ามันมันมันโอเคนะเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรเป็นเพลงที่ เรียกว่า สนุกนะแล้วก็เป็นเพลงที่เรารู้สึกมันนะเวลาเราฟังเราก็อยากไปนั่นส่วน เอ็ม วี ก็ผมไม่พูดอะไรเยอะเพราะ เอ็ม วี มันก็เหมือนหนังเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่แปลกกว่าคือทำไมยอดไลค์มันถึงไม่ถึงหนึ่งล้านนะครับแปลกมากแต่ว่าโอเคโดยรวมผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นวงที่มันมีความ unique อยู่ นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นวงที่อาจจะไม่ได้อยู่ในค่ายที่ใหญ่มากนะแต่ผมว่าเฮ้ยมัน มีแนวโน้มที่จะไปในจุดที่โหดีมากๆได้เลยนะผมก็ ATEEZ วงเป็นวงที่ดีนะครับเป็นวงที่ดีแล้วเป็นวงที่พร้อมในการที่จะไปนั่นนะเพราะว่าผมเห็นว่ามาที่ไทยก็เหมือนบัตรค่าโซเอาหรือเปล่านะครับก็ดีนะดีดีมากนะ เออโอเคถ้าปักตรงนี้ก็ปักคุณคนนั้นแหละคุณคนนั้นคนเดียวเลยผมว่านั่นแหละตั้งแต่ไอตอน performance แล้วก็ยันตอนเนี้ยผมว่าผมไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ถ้าคนเดียวกันก็ไหนจะไกลพี่คนนึงผมชอบนะหน้าตาเขาดูนั่นเดี๋ยววัวเข้ากับคนนั้นน่ะอันนี้ก็ดีนะครับถึงสเวซานนะสเวซานก็นั่นแหละนะคุณเป็นเหนือเมนไปแล้วนะ คุณคือเหนือเมนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่พูดถึงคุณเยอะนะครับ ส่วนยุนโฮก็ดียุนโฮก็ดีนะ ดีหมดเลยนะ อูยองก็ดี ดีหมดเลยเราบอกว่าดีหมดเลยก็ได้เลย <laughs> โอเคครับวันนี้ก็รายการเราก็ได้จะประมาณนี้นะผมว่าคอนเซ็ปต์มันจะต่างจากไอ้นั่นนี่คือผมมันจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่พูดเยอะหน่อยๆในรายการนี้มันจะต่างจากไอ้ตอนที่ผมทำเว็บนะเพราะผมไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้พูดนะอ่าก็น่าจะประมาณนี้นะครับกับอ่าอะไรนะ เดี๋ยวฉันลืมชื่อรายการตัวเองแล้วเนี่ยขออภัยทุกคนนะครับอ่ากับรายการ Nice to meet you ใช่ไหมอ่ายินดีที่ไม่รู้จักนะผมก็เป็นรายการที่ผมว่าตั้งใจทำนะแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมอยากจะทำความรู้จักกับอ่า ATINY ก็ดีนะทุกคนเนาะที่ ที่ได้เข้ามาร่วมชมกันวันนี้นะผมก็เป็นเกียรติที่อย่างนะครับแล้วก็ยินดีด้วยทุกคนนะครับ ATINY ทุกคนนะเป็นเกียรติมากเลยนะผมก็โอเคครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้กับรายการของผมนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะผม happy กับ happy กับการดูคลิปของผมแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนคลับวงอื่นอยากให้ผมมา react อะไรก็ตามแต่นะหรือว่าทำรายการนี้เป็นรายการงอกใหม่ๆก็ได้นะก็เราก็สามารถทำได้เช่นกัน คือผมยอมรับสารภาพตามตรงว่าผมเป็นคนที่ผมไม่ได้มีวงที่ติ่งเป็นประจำขนาดนั้นนะครับคือจริงๆเนี่ยผมติ่งเนี่ยผมติ่งแค่วงเดียวเท่านั้นนะครับในเกาหลีเลยอ่ะคือวงเนี้ยนะครับเนี่ยนะเนี่ยคุณคุณคุณได้อยู่วงไหนครับผมก็ติ่งวงนั้นแหละนะครับ นะครับผมติ่งแค่ บี ที เอส เนาะแล้วก็จริงๆมันก็นั่นแหละจะไปโฟกัสที่ บี ที เอส มากกว่าเยอะนะครับทำให้ เวลาที่เราจะไปดูวงอื่นมันไม่ค่อยมีเนาะแล้วก็มันก็จะมีหลายเพลงที่เราตกหล่นไปไม่ได้นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงหลังผมก็ฟังหลายๆวงเยอะนะเพราะว่าหนึ่งคือเราก็ทำรายการด้วยแล้วก็พยายามจะไปหลายๆวงอะไรเงี้ยนะผมก็ใครที่อยากจะดู อี พี อื่นที่มันมี อี พี อยู่แล้วนะแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะเสนอมาได้เลยนะว่าอยากให้ผม react วงในรายการนี้แล้วคุณอยากให้มันแบบมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคุณสามารถบอกได้วงที่คุณคิดว่าผมไม่รู้จักแล้วแน่เพราะว่าชื่อรายการก็บอกอยู่อะไรเงี้ยนะผมหรือว่าเป็นวงที่ผมไม่ได้สันทัดอะนะครับ เนาะจริงๆผมก็วางไว้หลาย อี พี นะว่าจะทำวงไหนบ้างอะไรเงี้ยจะเป็นดังบ้างไม่ดังบ้างอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะเปิด community ให้คนมานั่งสื่อสารกันว่าเฮ้ยอยากที่จะ ได้วงไหนให้เรารู้จักบ้างให้เราได้ react บ้างอะไรเงี้ยนะผมก็มั่นใจว่าหลายวงผมก็ไม่ได้ดู เอ็ม วี เนาะอาจจะเคยฟังเพลงบ้างแต่ไม่เคยไม่ได้ดู เอ็ม วี นะผมก็สามารถที่จะลงไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะด้านล่างนะผมก็จะมา react ให้นะผมแล้วก็ บอกไปแล้วว่านี่ไม่ใช่ reaction box แต่นี่มันคือยินดีที่ไม่รู้จักนะผมรูปแบบจะไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าก็เป็นการที่มันจะขยายเพิ่ม ขนาดความ react ขึ้นมาเนาะ จะเยอะมากนะแล้วก็ผมก็พูดเยอะนะ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับกับ episode หนึ่งไม่รู้มีคนดูเยอะขนาดไหนไม่รู้ว่ามี ATINY เยอะหรือเปล่าแต่ว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะผมก็ พบกันใหม่ episode ที่สองนะผมกับศิลปินคนใหม่นะว่าจะเป็นใครนะผมก็ ไปดูกันนะว่าเป็นใครนะผมก็พบกันใหม่นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม